สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับผมกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับผม ตัวนี้นะครับ รถใหญ่กว้างขวางนะครับผมรถครอบครัวนะครับผม กับคันนี้ครับ Chevrolet นะครับ Captiva นะครับ ตัวนี้นะครับ ได้เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับจากโรงงานนะครับผมเครื่องดีเซล อึดถึกทนเลยนะครับผม ปี 2009 นะครับคันนี้ ราคาเพียง 138,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ราคานี้จับต้องได้เลยกันเลยนะครับผมกับรถครอบครัวครับ เครื่องดีเซลครับผม สีนะครับโดยรวมนะครับ มาพร้อมกับสีทองนะครับผมสวยงามนะครับผม สีโดยรวมสวยมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม ไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็นลูกแก้วแบบนี้แล้วนะครับผม เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับผมคันนี้นะครับ ไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมเวลาเข้าอุโมงค์เนี่ยมันก็จะเปิดไฟเองนะครับผมแล้วก็ ขึ้นอุโมงค์มีแสงสว่างมันก็จะเปิด มันก็จะดับให้เองนะครับผม กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับตาเชฟนะครับ แล้วก็รูระบายอากาศนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผม หน้าบึกบึนมากนะครับผม ไล่มาครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม ยางตัวนี้จะปีต่ำนะครับผมเป็นของดีสโตนนะครับผม ยางปี เดี๋ยวผมดูให้นะครับลูกค้า ปี 18 แล้วครับ ยางเก่าแล้วครับผมอันนี้ถือว่ายางเก่าแล้วครับผมก็ มีงบก็จัดเปลี่ยนได้ครับผม ไล่ลงมาครับสีสันโดยรวมสวยนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ VCDI นะครับบ่งบอกว่าเป็นเครื่องดีเซลนะครับผม กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวแล้วนะครับผม บันไดข้างนะครับมีให้พร้อมนะครับจากโรงงานเลยนะครับผมของแท้นะครับจากโรงงาน ด้านข้างครับ กระจกครับปั๊ม GM ครับ ทุกบานครับ แสดงว่าไม่เคยชนด้านข้างกระแทกจนกระจกแตกนะครับผม มือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับผม สวยงามหรูหราครับ มีเสียงนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาน้ำมันหยอดให้รถเพิ่งเข้านะครับผมเสียงออดแอดออดแอดนะครับผม กุญแจครับ อันนี้กุญแจเดิมจากโรงงานครับอันนี้กุญแจลูกค้าไปทำใหม่นะครับ ก็มีแหลกหลังคามาให้พร้อมครับ ขนของได้เยอะครับผม ดิสเบรก4ล้อนะครับผม ยางคู่หลังยังดีกว่าคู่หน้านะครับผม ก็มาชมด้านท้ายครับ ด้านท้ายครับไฟนะครับ สวยใสนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นขับ4นะครับผมเป็นขับ4นะครับ มาชม ด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายนะครับ ประตูกว้างมากครับลูกค้า มาชมโครงสร้างกันดีกว่าครับผม โครงสร้างครับน็อตไม่เคยถูกถอดขยับนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับผมลูกค้าภายในกว้างขวางมากครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นที่นั่งตอน3นะครับนั่งได้2คนนะครับผม ข้างหลังนั่งได้จริงนะครับลูกค้านั่งได้จริงแต่แนะนำนะครับด้านหลังเนี่ย คนตัวสูงสูงอ่ะไม่ควรนั่งหลังครับมันพื้นที่นะครับพื้นที่มันจะน้อยนะครับผมแล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับปรับระดับได้นะครับผมแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับอเนกประสงค์มากนะครับไว้ไปเที่ยวเดินทางออกต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับ ด้านหลังนะครับเปิดมานะครับก็ยัง มีที่ วางสัมภาระอีกได้อีก นิดหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราพับเบาะไปเลยเนี่ย นี่นะครับลูกค้า พับเบาะไปเลยนี่ครับพื้นที่กว้างครับคนนอนได้เลยนะครับผมถ้าเกิดเราไม่ไป7คนนะครับลูกค้าพับเก็บไว้ครับขนของสัมภาระได้เยอะเลยครับผม สครับเพจนะครับผม มีรอยกระแทกมานิดๆนะครับผมอาจจะ เกิดจากการขนของนะครับ มาชมสีฝั่งนี้กันครับผมสีโดยรวมครับสวยงามครับริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับที่ลูกค้าเขาติดมานะครับผม อันนี้นะครับมันเก่าแล้วนะครับผมอันนี้มันเก่าแล้ว ฝั่งนู้นมันหลุดหายไปครับ คือเดิมๆมันต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ลูกค้า เก่าเนี่ยเขาใส่โครเมียมแบบนี้มาแล้วมันก็กากๆแล้วครับแล้วมันหลุดหายไปชิ้นหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมแกะออกให้นะครับผม ล้อแม็ก โดยรวมก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับผม นี่ครับ ปั๊มนะครับ GM ครับ แล้วก็ บันไดข้างครับ มาชม ที่นั่งตอนที่2กันครับผมสครับเพจตรงรุ่นนะครับผมเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังด้าน พื้นที่ ตอน2นะครับไม่มีแตกไม่มีชำรุดเลยนะครับผมลูกค้ามีที่เท้าแขนให้นะครับผม นี่นะครับแต่ที่ แล้วก็เปิดออกมามีที่เก็บของได้อีกนิดหนึ่งนะครับผม ครับดีมากเลยครับ นี่นะครับเบาะก็พับได้ครับลูกค้า เบาะได้ก็พับราบไปอย่างนี้เลยครับถ้านั่ง2คนนะครับลูกค้าพับนะครับถ้าพับเนี่ยมันจะเรียบหมดเลยนะครับลูกค้าตรงกันเลยนะครับเนี่ยครับพับมาเรียบเลยนะครับ ขออนุญาตไม่ได้พับทางฝั่งโน้นนะครับ เก็บของสัมภาระได้แบบโหเยอะๆเลยครับลูกค้าใหญ่ครับกับราคาเพียง 138,000 บาทเท่านั้นนะครับผมไม่แพงเลยครับลูกค้าแล้วก็ดูนะครับทิมลายนี้นะครับสวยงามครับแทบไม่มีรอยเลยนะครับผมแผงประตูสวยครับ ที่มือจับก็สวยงามนะครับผม ตัวนี้ ลำโพงมีคิ้วโครเมียมให้ด้วยนะครับเพิ่มความหรูหรานะครับผม ด้านหลังกว้างนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งเอ้ยเชีย ตรงนี้มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะครับผม ก็ฝั่งนี้ก็จะมี ตรงกลางก็จะมีเก๊เก็บของครับกระจุกกระจิกครับผม นี่อันนี้ที่วางแก้วน้ำนะครับผม2ช่องนะครับ เท่มากเลยครับลูกค้าดูนี่ soft close สวยงามสวยงามโดยรวมโอเคครับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งนะครับผมแผงประตูด้านขวาครับลายครับ สวยๆเลยครับลูกค้า เบาะฟูๆแน่นๆเลยครับลูกค้าเบาะฟูๆแน่นๆเลยมีมือโหนให้นะครับ สองด้านนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับนี่ครับลูกค้ากว้างขวางครับมีไฟดวงที่3ให้นะครับผม แอร์ครบครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันครับผม น็อตประตูครับไม่ถูกถอดขยับครับลูกค้า สีฝั่งซ้ายครับโดยรวมสวยนะครับลูกค้า โดยรวมสวยเลย เบาะนะครับ แผงประตูด้านซ้ายครับสวยงามครับ นี่ครับลายสวยๆเลย นะครับลายสวยๆเลยสครับเพจตรงรุ่นนะครับผม เบาะนะครับเบาะคู่หน้าก็จะมีช้ำหน่อยเพราะว่า นั่งหน้าเยอะเอาว่าง่ายๆครับ คนเรานั่งหน้าเยอะนะครับ ฝั่งนี้ครับปีกเบาะครับมีรายงานนิดหน่อยนะครับผมลูกค้าแต่เบาะเนี่ยไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับผมคอนโซลครับตัวนี้ได้ AIRBAG คู่นะครับผม นี่ครับ ทิมลายนี้ครับสวยๆเลย เก็บของขนาดใหญ่เลยครับลูกค้ามีอะไรมาบ้างมีกล้องหน้าให้นะครับผมมีกล้องหน้าให้ไว้ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันครับผม รถครอบครัว7ที่นั่งครับ ได้เครื่องดีเซลด้วยครับลูกค้า ราคาแสนต้นๆเองครับ 138,000 บาทเท่านั้นนะครับผม แผงประตูด้านขวาครับก็สวยงามไม่แพ้กันครับ รถคันนี้นะครับ น็อตไม่เคยแกะครับผม นี่ครับ marking ตรงครับผม แผ่นเพจครับ สติกเกอร์จากโรงงานครับยังอยู่ครบนะครับ มีตำหนิครับลูกค้าตัวนี้ครับตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้านะครับลูกค้านี่ครับปรับได้นะครับ ปรับได้ นี่ครับเดินหน้าถอยหลัง แต่ตรงเนี้ย มันจะมีรอยแตกอ้ามานะครับ ลูกค้าตรงนี้นะครับนี่ครับลูกค้า ก็ต้องให้ช่างจัดทรงหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้านิดหน่อยไม่มีผลกับการขับขี่ครับผมนี่ครับ นะครับ เอนได้ครับ ได้เบาะไฟฟ้าครับลูกค้า มีตำหนินิดๆหน่อยๆครับ ตามการใช้งานครับ ปีกเบาะตัวนี้นะครับ ด้านขวานะครับ จะยุบหน่อยนะครับผมลูกค้า มีที่เท้าแขนขนาดใหญ่ให้นะครับ เดี๋ยวผมมานั่งก่อนนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเลยครับ ร้อน เดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ททีเดียวติดชึ่งครับผมลูกค้า ไมล์นะครับ 173,000 กิโลครับผม ตัวนี้จะมีไฟโชว์ตรง กระจกหลังนะครับ กระจกหลังนะครับ แล้วก็ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผมเล็กน้อยครับลูกค้ารถเพิ่งเข้านะครับ ช่องแอร์มาตรฐานนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับแสงนะครับ ปรับแสงที่หน้าจอได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับผม แล้วก็ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับผม พวงมาลัย multifunction แล้ว ตัวนี้นะครับ เปิด เครื่องเสียงอะไรที่หน้า พวงมาลัยได้เลย แล้วก็มี cruise control ให้นะครับผม ภายในสวยงามครับลูกค้า หน้าจอครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลแบบนี้เลย สวยงามครับ ถัดลงมาก็มี เก็บของนะครับ กระจุกกระจิกได้นะครับ ด้านบนก็มีที่เก็บของนะครับ นี่ครับเป็น soft touch นะครับผม ปึ๊บ โอเค ถัดลงมาก็เป็นแอร์นะครับ ควบคุมแอร์ทั้งหมดนะครับผมลูกค้า เครื่องดีแอร์เย็นครับลูกค้า เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ถัดลงมาที่เก็บของนะครับ เป็น แก้วน้ำครับ แก้วน้ำ2ช่อง ผมยังใช้งานอยู่นะครับ ด้ามเบรกมือครับ รถมันลุยๆได้ครับลูกค้า ไฟส่องสว่างแผนที่มีให้ครบครับผม บังแดดนะครับ บังแดดมีไฟให้นะครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องครับ ฟังเสียงเครื่องกันครับ โอเค เสียงประตูก็จะดังนิดหน่อยนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวหยอดน้ำมันให้ครับ ยังไม่ได้เปิด โทษทีครับ โอเค โอเค นี่นะครับ ตัวนี้เป็นช็อคอัพนะครับผม เป็นช็อคอัพแล้วนะครับ แล้วก็ ดูโครงสร้างครับลูกค้า โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะครับผม สติกเกอร์นะครับอยู่ครบครับสติกเกอร์มอกครับสติกเกอร์ที่ควรจะมียังอยู่ครบครับเครื่องดีเซลนะครับเสียงมันจะดังกว่าเครื่องเบนซิน นะครับผมเป็นมาตรฐานของเครื่องดีเซลอยู่แล้วครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผม นี่ครับไฟหน้าครับ มาชมภายในกันสักอีกรอบครับผม ราคาไม่แพงครับลูกค้าราคานี้ครับซื้อไปคุ้มครับ ได้เครื่องดีเซลด้วยนะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบครับลูกค้าแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ โอเค ผมมาสรุปให้กันอีกรอบนะครับกับคันนี้ครับผม Chevrolet นะครับ Captiva นะครับ ปี 2009 เครื่องดีเซลนะครับเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับกับราคาเพียง 138,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับโทร 0858179617 นะครับผมหรือแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ MM2919 ครับชญณรงค์รถบ้านนะครับอยู่กรุงเทพนะครับถนนหทัยราษฎร์ซอย 37 ครับ ลูกค้า อยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผมไกลๆว่ากันไปคิดตามระยะทางนะครับผม ส่วนค่าน้ำมันนี่ผม ออกให้นะครับผม คันนี้บริการโอนให้ฟรีด้วยครับคันนี้นะครับบริการโอนให้ฟรีด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม